อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก ที่รักทุกท่านครับ เอาละครับ ต้องขออภัยด้วยช่วงเมื่อกี้นี้นะ สูตรเราหลุดไปสามวัน นี้เรียนตามตรงเลยว่าหลุดสามวันเลยนะ ซึ่งไม่น่าเป็นไม่ได้เมื่อวานนี้หลุดทั้งเด่นบนเด่นล่างเลยนะครับ เออ แต่ก็คือมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ก็คือตามที่สังเกตถ้าติดตามกันทุกวันทุกวันเราก็ทำทุกวันนะนะ สูตรเด่นบนนี่หลุดยากมากนะ แต่ก็ยังหลุด แต่ครั้นี้หลุดหลุดยาวนะหลุดสองวันสามวันนี้คือเป็นไปได้แบบยากมากอย่างมากก็หลุดแค่วันเดียว แต่ก็เป็นไปแล้วครับนั่นแหละครับ คือมีเข้ามีหลุดแสดงว่าสูตรเราก็ไม่ได้ มาในหมายถึงว่า คือไม่ได้ว่าเยอะอะไรมากมายนะ ตัวเลขมันก็หลุดได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าเยอะมันจะหลุดได้ยังไงสามงวดนะนี่ก็พิสูจน์ได้อีกอย่างหนึ่งนะอันนี้พูดในแง่ทั้งหลักความจริงถูกไหมครับ ว่าถ้าสูตรมันทำง่ายมันเข้าง่ายทำไมมันถึงหลุดสามงวด แล้วหลุดจริงไหมหลุดจริงครับนี่ครับเมื่อวานนี้วันที่สามแล้วไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อแล้วครับว่าสูตรที่เห็นเห็นตัวเลขเยอะๆเงี้ยก็ยังหลุดมานะครับ โอเคแล้วครับแต่ถ้าเกิดท่านไหนถ้าเกิดเอาตัวเลขนั้นเป็นตัวเลขดับไปก็ถือว่าเป็นดวงดีไปของแต่ละคนนะครับ แต่ที่แน่ๆก็ อาจารย์ก็อยากให้มีเลขเด่นบ้างนะถูกไหมตามตามหลักของเราที่เราวางไว้ก็ต้องมีเลขเด่นมาบ้างแล้วก็มีเลขดับสลับกันในชุดเดียวกัน วันนี้ก็เลยถือเคล็ดนิดนึงครับตามปกติถ้าหลุดกัน สองสามงวดอย่างนี้อาจารย์ก็จะหยุดพักหนึ่งวัน เพราะฉะนั้นแต่แทนที่หยุดพักไปเลยอาจารย์ก็จะเอาผลการคำนวณของคอมพิวเตอร์มามาให้นะครับมาให้เป็นแนวทางลองดู ตามที่อาจารย์วางไว้ในแนวไลน์กรุ๊ปนะครับ ส่วนใหญ่อาจารย์ก็จะใช้คอมพิวเตอร์ใช้บินกระทบชนร้อยสูตรนะครับ คือเอาสูตรนะเจ็ดตัวเลยนะบินเจ็ดตัวเนี่ย เพราะฉะนั้นมันเข้าง่ายใช่ไหมบินบนเจ็ดตัวเข้าสามตัวมันก็มีเยอะสูตรที่ถูกต้องมันเยอะก็เอามาเทียบชนร้อยสูตรวินล่างก็เหมือนกันนะครับเอาเจ็ดตัวเข้าสองตัวเพราะฉะนั้นมันก็ง่ายมากนะสูตรที่เข้ามามันก็เยอะก็เอามาร้อยสูตรแต่คราวนี้คำนวณมือมันคำนวณไม่ได้ มันเยอะเกินไปก็เลยต้องใช้คอมพิวเตอร์ช่วย ผลการคำนวณครับวันนี้ก็ลองเอามาให้เป็นแนวทางดูครับแบ่งปันกันนะครับสำหรับฮานอย ยี่สิบเจ็ด วันนี้วันพฤหัสบดี ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับย้ำอีกครั้งครับโอเคครับมาดูเด่นบนวินบนครับ วินกระทบชนร้อยสูตรบนนะครับสองสี่ศูนย์ครับหลักๆเด่นบนสองสี่ศูนย์ ตัวรองก็หกแปดหนึ่งห้าครับที่ถ้าเราจะจับสามตัวนะครับ ส่วนวินล่างครับ สี่ห้าศูนย์ สังเกตสี่กับศูนย์นะครับสี่กับศูนย์นี่จะเป็นหลัก ชนกันสี่ศูนย์ศูนย์สี่เนี่ยแหละครับ ตัวรองสองแปดหกหนึ่ง เพราะฉะนั้นลองดูหลักๆแล้วมาเทียบกันแล้วมันจะได้เป็นตัวหลักๆก็คือเลขสี่ครับ ตัวรองคือศูนย์ สอง ห้าเมื่อวานนี้ศูนย์มายาวเลยฮะอย่าศูนย์ไม่แต่ศูนย์ ไม่ไม่วันก่อนหน้านั้นสิครับเลขศูนย์ใช่ไหมครับ อ่า ได้เลขสี่ศูนย์สองห้าครับ หลักๆก็คือนี่แหละครับสี่ศูนย์ ศูนย์สี่ สี่สอง สองสี่ สี่ห้า ห้าสี่ ศูนย์สอง สองศูนย์ ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ สองห้า ห้าสอง นี่นะครับก็มาเป็นแนวทางคร่าวๆนะครับ สำหรับวันนี้ ลองดูครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาดูสูตรคำนวณมือกัน เห็นเต็มจอไหมครับ สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเดี๋ยววันนี้ทำเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะจะลงคลิปตอนเย็นๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกท่านเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย ปังปังปัง สวัสดีครับ